ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมขอพบกันกับโรงเรียนนะฮะมหัศจรรย์เกาะลอยฟ้า EP ที่ 3 แล้วทุกคนอุ้ยผสมน้ำยาได้น้ำยาอะไรเนี่ยโอ้ยเอาไว้ดับไฟใช่ไหมอันนี้ <laughs> น่าจะใช่ครับนี่ไงมีไฟไหม้อยู่ ดับไปซะนี่แน่โอ้โหห้องนอนไฟไหม้โอเคมีหนูตะเภามีนักเรียนจบอุ้ย Demon Hunter อันนี้แบบไม่เคยเป็นเลยเนี่ยต้องมี Retribution นะครับกับ Demonology อย่างละ2 skill อย่างเท่อุ้ยอันนี้แปลงเป็นอาชีพที่เราต้องการได้นะแต่ว่าเราทำ quest ครบไปแล้วนะครับ <laughs> ลองดูนี่ไงเล่นๆได้2ชื่อเสียงเกิน quest มาแล้วครับ quest ต้องการ3คนอุ้ยอันนี้อาชีพอะไรเนี่ย Cartographer ได้100 Arcane Mana กับ100 Light Mana เหลือแค่ผูกสัมพันธ์กับสฟิงค์เท่านั้นอันนี้นักเรียนมาก็ใส่ๆไปครับใครชอบเรียนอะไรก็ให้เขาเรียนสิ่งนั้นไปโอ้อันนี้ทั้ง Shadow ทั้ง Light ก็ไม่มีการ์ดอะไรไปให้สฟิงค์เลยมันไม่เจอแบบทุกคนไม่รู้มันหาจากไหนอันนี้ห้องที่อยู่ไกลๆนี่คือแบบอย่างเหงาเลยไม่มีใครมา <laughs> ดูดิ สอนอยู่คนเดียวไม่มีใครมาเรียนอันนี้ก็มีเด็กมาเรียนคนเดียวครับส่วนห้องนี้ไม่มีใครมาเรียนเลยเด็กเรียนบอกมันไกลไปผมจะหาการ์ดพวกนั้นจากไหนวะเนี่ยการ์ดที่เขาต้องการผมจะสานสัมพันธ์ทันไหมเนี่ยทุกคนหาการ์ดไม่เจอเลยวะวิชัมเบอร์มาจะได้ออกไปหาพ่อค้าได้บ่อยๆเวลาจะหมดเลยครับ <laughs> ไม่รู้ว่าหาการ์ดจากไหนอ่ะอันนี้อันสุดท้ายมันเป็นพวก banner นะจั่วก็ไม่เจอนะครับไม่รู้ว่าจั่วกองไหนถึงจะได้เนี่ยจั่วที่แบบใช้เงินผมจั่วไปจนจะ1,200แล้วอะจั่วมาก็ได้แต่อะไรไม่รู้ครับลงดันก็ไม่ได้ครับตอนไปลงดันก็ไม่เจอพวกการ์ดที่ใช้ทำ quest สฟิงค์เลยเฮ้ยกะว่าจะทำ3ดาวซะหน่อยเถอะแบบนี้จะ3ดาวได้อย่างไรโอเคอุ้ยอันนี้อาชีพอะไรเนี่ย Calligrapher Rune Level 3 กับ Herbalist 1 นะครับโอ้ยทำไงดีทุกคนหาการ์ดไม่เจอจั่วมามันได้แต่ห้องเรียนกับห้องพักครูมันให้ไปหาจากไหนวะอย่างนี้ <laughs> จั่วไม่ได้ด้วยเนี่ยมาก็ไม่ได้ได้อะไรก็ไม่รู้ครับโอ้เซ็งเลย2ใบก่อนหน้าที่ผมได้มาถ้าจำไม่ผิดผมจะจั่ว ตรงเนี้ยได้มาใบหนึ่งนะครับเด็กปกติเนี่ยที่ใช้เงินใบหนึ่งแล้วก็อีกใบหนึ่งรู้สึกว่าจะซื้อมา จากพ่อค้าในโหมด Artifact อะแล้วก็แค่นั้นเลยครับแล้วก็ไม่เจอ <laughs> แล้วก็ไม่เจออีกเลย งงมากอันนี้โอเคก็ตามมีตามเกิดแล้วกันครับไม่รู้จะหาจากไหนแล้วบอกตรงผมต้องไปหาใครว่าผมจะได้การ์ดอันนี้ขายน้ำยาโอ้ trophy กดมาก็เจอแต่เตียงนอนกับหัวหมูครับแล้วก็ <laughs> เครื่องชงกาแฟมีทั้งโรงเรียนแล้วเนี่ย คือแบบโคตรเยอะถ้าเกมจะไม่สุ่มมาให้เราเจอเนี่ยมัน แล้วจะให้ทำไงครับงงจะทำยังไงครับเนี่ยขอโทษด้วยนะสฟิงค์แต่ข้าหาของให้เจ้าไม่ทันเพราะข้างงมากว่าต้องไปหาจากไหนอุ้ยอาชีพใหม่วะทุกคน เคอร์ติสขอบทองครับต้องเป็น Deep Folk แล้วก็มี skill อะไรก็ได้14 skill ขึ้นไป14เลเวลขึ้นไปนะครับโอ้อาชีพใน quest ของเรานี่ได้มาหลายคนเลยนะครับถือว่าประสบความสำเร็จแต่ที่ไม่สำเร็จนั้นก็คืออุ้ยคนนี้มีโอกาสเป็น Archmage อีกแล้วทุกคนแต่ก็ไม่ได้นะ <laughs> แต่ว่าสิ่งที่จะทำให้สำเร็จ ก็น่าจะเป็น quest สฟิงนะครับโอ้โหชะตาเปลี่ยนผันจากช่างตัดผมไปเป็นอาจารย์ assassin <laughs> เฮ้ยอันนี้อาชีพอะไรอะ Divine Fertilizer Assistant เหมือนคนส่งปุ๋ยเหรอทำปุ๋ย ส่งอะไรเงี้ย Assistant ก็ขนส่งอะไรเงี้ยไหมอันนี้ นักทำปุ๋ยเหรอครับการ student เอามาทำไมครับไม่โอ้โห <laughs> ไม่รับก็ไม่ได้ด้วยนะนักเรียนอ่ะอันนี้มาแล้วกันเราขายทิ้งเลยการนักเรียนไม่เอาแล้วเอามาก็เรียนไม่ทันครับตอนนี้เดี๋ยวไม่ต้องมาเรียนโรงเรียนจะปิดแล้วกลับบ้านไปโอ้โหผมจะไม่ได้เพิ่มสักนิดนึงเลยวะไม่แบบไม่ใกล้เคียงความสำเร็จของ quest เลยครับ ได้แค่40โอ้โหขอโทษนะสฟิงค์ฉันหาให้แกได้แค่นี้จริงๆอ่ะไม่รู้จะหายังไงเหมือนกันชื่อเสียงโรงเรียนจะ200แล้วครับ แต่ทำ quest ไม่สำเร็จอุตส่าห์โม้ไว้ว่าจะทำ3ดาวปัดโธ่เอ้ยไม่ได้ซะอย่างนั้นโอ้โหมากันซะเยอะแยะไม่มา <laughs> โรงเรียนจะปิดแล้วเพิ่งมาสมัครกันเยอะแยะเต็มไปหมดกลับบ้านไปนะเราไปบอกลาสฟิงค์สักหน่อยนะครับสฟิงค์เอ๋ยข้าหาการ์ดอะไรมาให้เจ้าไม่ได้เลยเนี่ยผมงงมากเลยการ์ดอะไรของเขาก็ไม่รู้เนี่ยผมไม่เคยเจอเลย Futurate Power หาจากไหนวะ Blotted Glory Philosopher Stone อันนี้ก็ยิ่งงงเลยครับไม่เคยเจอเลยอันนี้ <laughs> หนักกว่าเดิมจริงๆมันน่าจะมีบอกแล้วว่าแบบเอ้ยได้มาจากไหนอะไรเงี้ยเองไปหาจากไหนแล้วจะได้มา Trophy Case อันเป็นอันเดียวที่เราหาเจอครับมันเป็นน้ำยาเหรอ Potion of Glory Potion of Power ถ้าผมก็ผสมไปหลายอันอยู่นะน้ำยาแต่ก็ไม่เจอโคตรอย่างเซ็งได้แต่น้ำยาอะไรมาก็ไม่รู้นะจบการศึกษาครับน่าจะหมดแล้วน่าจะไม่ได้ไปแล้วครับจากนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วบอกว่าไม่รับโอ้โห3คน4คน5คน6คน7คน <laughs> มาสมัครกันทำไมเยอะแยะเนี่ย7คนอ๋อนี่ไงมันเป็นน้ำยาครับต้องผสมเนี่ย Philosopher Stone นี้แสดงว่าต้องเรียนสายอันนี้เหรอต้องเรียนสายปรุงยาเยอะเหรอถึงจะมีโอกาสได้น้ำยาพวกนี้คือเนี่ยสูตรเนี้ยผมมีนะครับผสมแล้วแต่ว่ามันไม่เป็นอันนี้ให้เท่านั้นเองไอ้ Fighter Power อะไรเนี่ยที่จะเอาไปให้สฟิงค์ครับอ๋อโอเครู้แล้วครับไอ้2ใบนั้นคือต้องผสมน้ำยานะครับเพื่อให้ได้มาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะมาเรียนเกาะท้องฟ้าเนี่ยแนะนำว่ามาเล่นเกาะท้องฟ้านะแนะนำว่าให้ เน้นไปที่อาชีพ Alchemy นะครับแล้วก็ให้เรียนพวก skill potion อะไรพวกนี้เยอะๆเพื่อให้เขาปรุงยานะครับหาวัตถุดิบเครื่องอะไรที่มันการ์ดไหนที่มันช่วยผลิตวัตถุดิบมาให้เนี่ยก็ให้รีบๆเอามานะครับเพื่อจะได้ผสมยาผมก็ผสมมาเยอะนะแต่ไม่ได้เลยครับคือถ้าเกิดผมผสมได้ก่อนนะเนี่ยผมก็ยังรู้ผมก็จะได้แบบเน้นได้ใช่ไหมอันนี้ มันไม่ทันแล้วครับ ผมเพิ่งมาสังเกตตอนไปหารอบสุดท้ายนะ ผมเห็นมันเขียนว่า potion potion ผมก็เลย เอ๊ะ มันเป็นยาหรือเปล่า แต่มันก็เป็นจริงๆครับ ต้องผสมเอา แต่ผสมไม่ได้ <laughs> สงสัยนักเรียนฝีมือไม่ถึงนะ นักเรียนบอก ผมยังเด็กน้อยอยู่เลย ผสมได้แต่น้ำยากะโหลกกะลาที่นี่กับ nature ก็ได้นะครับ เพราะว่า nature เนี่ยมันจะมีห้องเรียน stable อย่างเงี้ย แล้วก็ห้องเรียน greenhouse อะไรเนี่ยเนี่ยที่เลี้ยงสัตว์วิเศษอ่ะ มันจะมีได้พวกวัตถุดิบมานะครับ พวกรากแมนดงรากแมนเด็กอะไรพวกเนี้ยเอามาไว้ผสมยา อะไร โรงเรียนจะปิดอยู่แล้วโยมวัวหายอีกเหรอ <laughs> ถามจริงครับพี่ โอ้โห บัวหายพี่ไม่คิดจะล้อมคอกเลยครับ หายได้หายดี หายตลอด หายจนผมไม่สนใจแล้วครับ <laughs> เอามา ผมเอาวัวพี่มาทำน้ำยา นี่ไง รากแมนเด็กผมเพิ่งมา เนี่ยแล้วก็ผสมได้แต่อันเนี้ย wort potion <laughs> อะไรครับเนี่ย มันไม่ได้ใช้โอ้โธ่เอ้ย เอื้อหมดเวลาครับ เราไม่มีเวลาแล้ว quest ไม่สำเร็จเฮ้ย ไม่เป็นไรครับ มาดูนักเรียนเรียนจบของเราดีกว่า เป็นนักขุดสุสาน ดีไป warlock โอเค เดี๋ยวเราข้ามไปแต่อาชีพที่น่าสนใจแล้วกันนะครับ อันนี้อาชีพใน quest เราได้มาเป็น70คนแล้วมั้งเนี่ย ถือว่าเยี่ยมยอดมากเฮ้ย อันนี้อาชีพอะไรอ่ะ อาชีพใหม่เหรอ Metamorph เป็นอะไร <laughs> เป็นน้องกระต่าย Rune 3 Beast Magic 3 Time Monk เป็นพระนักท่องเวลาเฮ้ย โคตรเท่เลยอันนี้ อุ้ยมีเปลี่ยนไปเป็นอาชีพที่แบบแปลกๆด้วยนะ อันนี้เคยได้แล้ว อันนี้น่ายังไม่เคยได้นะ เป็นแบบนักขาย potion หนุ่ม <laughs> Innkeeper พนักงานต้อนรับในโรงแรมเหรอ ไม่บวกชื่อเสียงเลยแต่ว่าอาชีพมันก็แปลกใหม่ดี อ่ะ จัดไป Pack Leader อุ้ย มีอาชีพใหม่ด้วย ข้างบนนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้เปล่า ลองรีดูแล้วกัน ปึ๊บ อ้าว ไม่ได้ครับ ไปเป็นอะไรก็ไม่รู้ปะโทผมอยากรู้ว่าข้างบนนั้นมันคืออะไร Magician Prince ดูเหมือนเราเคยได้แล้วนะ ลองรีดูกัน อ๋อ นี่ไงขอบทองด้วย เป็นเอลแล้วก็มี skill 14 เลเวลขึ้นไป อุ้ย Bat Breeder อันนี้ ได้เป็นพวกสายสัตว์นะครับ เนี่ยเรียน Beast Magic แล้วก็เป็นแวมไพร์แปลงมาเป็นค้างคาว อาชีพพวกนี้เราไม่ค่อยได้เพราะว่าเล่นมายังไม่เคยเน้นทางด้าน nature เลยนะครับ อุ้ยอาชีพ Druid อันนี้ก็เพิ่งเคยได้หรือเปล่าเนี่ย น่าจะได้500 nature mana อ๋อ ท่านแวมไพร์นะครับ ท่านเขา อันนี้เคยได้แล้ว Inventor เฮ้ย อันนี้ไม่เคยได้ ในรูปนี่คือแบบอะไรเนี่ย นักเชิดหุ่นเหรอ นกกระดาษหรืออะไร <laughs> ต้องมี skill Temporal Magic Level 2 แล้วก็ Druid นะครับ Level 1 Sacred Magic Level 1 โห ต้องเรียน 3 สายเลยนะอันนี้ เรียน Arcane เรียนแบบจิปาถะนะครับ Arcane Nature แล้วก็ธาตุแสง โอเค หมดเกลี้ยงครับ ได้มา 291 ชื่อเสียงนะครับ ก็ฝึกนักเรียน 154 คนนะครับ แล้วก็ชื่อเสียงทั้งหมด 292 draw การ์ดทั้งหมด 123 ใบนะครับ mana ที่ได้เยอะที่สุดก็คือ Shadow นะครับ 42,000 quest ก็ไม่สำเร็จนะครับ ได้แค่ 2 ดาวนะ ผูกมิตรกับสฟิงค์ไม่สำเร็จครับ เนื่องจากผสมยาไม่ทัน <laughs> อย่างเซ็งเลย โอเคครับก็ EP นี้นะครับนักเรียนลอยฟ้าเราก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันใหม่นะว่า EP หน้าผมจะไปเปิดโรงเรียนที่ไหนนะครับ จะไปเปิดที่บึงนะครับบึงหนองที่มีซอมบี้อยู่ หรือว่าจะไปเปิดบนยอดเขานะครับ ในเขา หุบเขาที่มี quest เกี่ยวกับพระนะครับ เกี่ยวกับมอง อันนี้ก็เดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่กับโรงเรียนวิเศษของเราสำหรับ EP นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม โย่